การช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน ขั้นตอนที่ 1 ประเมินความปลอดภัย ผู้ทำการช่วยเหลือต้องสังเกตสภาพรอบตัวของผู้ป่วยว่า บริเวณนั้นปลอดภัยก่อนให้การช่วยเหลือ
สถานการณ์ปลอดภัยค่ะ
เช่น ไฟฟ้าช็อต ต้องทำการตัดไฟก่อนให้การช่วยเหลือ ไฟไหม้ ตึกถล่ม ห้ามเข้าไปช่วยเหลือ รอให้สถานการณ์ปลอดภัยก่อน จึงเคลื่อนย้ายผู้ป่วยออกมา เพื่อให้ความช่วยเหลือต่อไป ขั้นตอนที่ 2 ประเมินอาการผู้ป่วยและขอความช่วยเหลือ ประเมินอาการของผู้ป่วย ดูการตอบสนองของผู้ป่วยว่า หมดสติหรือไม่ โดยการปลุกเรียกและตบบ่าทั้งสองข้าง
คุณคะ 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 คุณคะ
หากปลุกเรียกแล้วผู้ป่วยไม่ตอบสนอง ให้ร้องขอความช่วยเหลือ
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ พบคนหมดสติ ช่วยโทร 1669 และนำเครื่อง AED มาด้วยค่ะ
การโทรแจ้ง 1669 จำเป็นต้องเตรียมข้อมูลดังนี้ 1. สถานที่เกิดเหตุ 2. หมายเลขโทรศัพท์ที่ใช้ติดต่อ 3. เกิดเหตุอะไร 4. จำนวนผู้ต้องการความช่วยเหลือ 5. อาการของผู้ประสบเหตุ 6. มีการให้การช่วยเหลือเบื้องต้นอย่างไร 7. มีเครื่อง AED อยู่หรือไม่ 8. ห้ามวางสายโทรศัพท์ ให้เปิดลำโพงเพื่อสื่อสารกับเจ้าหน้าที่ ขั้นตอนที่ 3 จัดท่าให้พร้อมสำหรับการช่วยเหลือ ท่านอนของผู้ป่วย ควรจัดท่านอนหงายบนพื้นที่ราบและแข็ง แขนสองข้างเหยียดข้างลำตัว ในกรณีเกิดจากอุบัติเหตุ หรือสงสัยว่ามีการบาดเจ็บที่คอและหลัง การจัดท่าต้องเพิ่มความระมัดระวัง โดยให้ศีรษะ คอ ไหล่ อยู่ในแนวเดียวกัน ไม่บิดไปมาเพื่อป้องกันการเกิดการบาดเจ็บ ขั้นตอนที่ 4 ตำแหน่งการวางมือและการกดหน้าอก ผู้ช่วยเหลือนั่งคุกเข่าอยู่ด้านข้างผู้ป่วย ตำแหน่งของการวางมือคือ วางนิ้วชี้และนิ้วกลางที่กระดูกหน้าอกส่วนล่าง วางส้นมืออีกข้างบนตำแหน่งถัดจากนิ้วชี้และนิ้วกลาง ซึ่งตำแหน่งที่วางส้นมือจะเป็นตำแหน่งที่ถูกต้องของการปั๊มหัวใจ หรือวางส้นมือตรงกลางระหว่างหัวนมทั้งสองข้าง แล้วใช้มืออีกข้าง วางประสานไปบนมือด้านล่าง เกี่ยวมือทั้งสองข้างเข้าด้วยกัน เหยียดแขนตรงไม่งอแขน โน้มตัวลงให้แขนตั้งฉากกับหน้าอกของผู้ป่วย โดยให้ทิศทางของแรงกดดิ่งลงที่กระดูกหน้าอก น้ำหนักของการกด กดหน้าอกให้ยุบลงไป 2-2.4 นิ้ว และการคลายมือต้องคลายมือให้สุด เพื่อให้หน้าอกคืนกลับสู่ตำแหน่งปกติ แล้วจึงกดครั้งต่อไป อย่ากดทิ้งน้ำหนักไว้ เพราะจะทำให้หัวใจคลายตัวไม่เต็มที่ และไม่เคลื่อนมือจากตำแหน่งเดิม เพราะจะทำให้ตำแหน่งการกดหน้าอกเคลื่อนที่ไป จำนวนครั้งของการกดหน้าอกต่อ1รอบ หมายถึง กดหน้าอก 30 ครั้ง ช่วยหายใจ 2 ครั้ง นับเป็น 1 รอบ โดยการกดหน้าอก 30 ครั้ง ต้องให้ได้ความเร็ว 100-120 ครั้งต่อนาที โดยการนับเริ่มจาก 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 5 11 12 13 จนครบ 30 ครั้ง ขั้นตอนที่ 5 การเปิดทางเดินหายใจและช่วยหายใจ เมื่อผู้ป่วยหมดสติ กล้ามเนื้อจะคลายตัว ทำให้ลิ้นตกไปอุดกั้นทางเดินหายใจ การเปิดทางเดินหายใจทำได้โดย การดันหน้าผาก ยกคาง โดยการใช้ฝ่ามือข้างหนึ่ง ดันหน้าผากลง นิ้วชี้และนิ้วกลางของมืออีกข้าง ยกคางขึ้น โดยไม่กดเนื้ออ่อนใต้คาง การช่วยหายใจแบบปากต่อปาก ให้เลื่อนนิ้วหัวแม่มือ และนิ้วชี้ที่ดันหน้าผาก มาบีบจมูกผู้ป่วย สูดลมหายใจเข้าตามปกติ แล้วครอบปากผู้ทำการช่วยเหลือกับปากผู้ป่วย เป่าลมประมาณ 1 วินาที ควรชำเลืองมองหน้าอกของผู้ป่วยว่าขยับหรือไม่ แล้วถอนปากให้ลมหายใจของผู้ป่วยผ่านกลับออกมาทางปาก แล้วทำการเป่าลมเข้าปอดอีกครั้ง รวม 2 ครั้ง ต่อการกดหน้าอก 30 ครั้ง นับเป็น 1 รอบ ในการเป่าลมเข้าปากผู้ป่วย ผู้ช่วยเหลือมีโอกาสเสี่ยงติดเชื้อจากการช่วยหายใจ หลีกเลี่ยงโดยการกดหน้าอกต่อไปเรื่อยๆ จนทีมช่วยเหลือจะมาถึง การใช้เครื่องช็อคไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัติ AED ก่อนที่หัวใจจะหยุดเต้นอย่างสิ้นเชิง เราสามารถใช้เครื่องช็อคไฟฟ้าหัวใจ เพื่อช่วยให้หัวใจกลับมาทำงานเช่นเดิม หลักการใช้งานคือ 1. เปิดเครื่อง เมื่อเปิดเครื่องแล้วจะมีเสียงแจ้งให้ทราบว่า
เริ่มทำงานตั้งสติทำตามคำแนะนำถอดเสื้อออกจากหน้าอกผู้ป่วย
จะต้องทำอย่างไรตามขั้นตอน 2. ติดแผ่นนำไฟฟ้าทั้ง 2 แผ่นบนผิวหนังของผู้ป่วย โดยในกล่อง AED จะมีกรรไกร ในกรณีจำเป็นต้องตัดเสื้อและมีผ้าขนหนูสำหรับเช็ดผิวหนังให้แห้ง ลอกแผ่นพลาสติกด้านหลังออก ติดแผ่นที่ 1 บริเวณใต้กระดูกไหปลาร้าด้านขวา และอีกแผ่นใต้ราวนมด้านซ้ายข้างลำตัว 3. ให้เครื่อง AED วิเคราะห์คลื่นไฟฟ้าหัวใจ ระหว่างนั้นห้ามสัมผัสถูกตัวผู้ป่วย โดยผู้ช่วยเหลือต้องเตือนว่า ห้ามสัมผัสผู้ป่วย เครื่องกำลังวิเคราะห์คลื่นไฟฟ้าหัวใจ 4. ถ้าเครื่อง AED พบว่าคลื่นไฟฟ้าหัวใจของผู้ป่วยเป็นชนิดที่ต้องการการรักษาด้วยการช็อคไฟฟ้า เครื่องจะบอกให้ผู้ช่วยเหลือกดปุ่มช็อค และต้องแน่ใจว่าไม่มีผู้ใดสัมผัสผู้ป่วยก่อนกดปุ่มช็อค โดยการร้องบอกดังๆว่า ฉันถอย คุณถอยทุกคนถอย
ฉันถอย
เมื่อทำการช็อคไฟฟ้าหัวใจแล้ว
คุณถอย คนถอย
ให้เริ่มทำการกดหน้าอกต่อเนื่องทันที
ช็อกค่ะ